การตักบาตรเทโวนับว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน หลายคนคงเคยได้ยิน หรือเคยปฏิบัติกันมาบ้างแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีพุทธศาสนิกชนมากมายที่มารวมตัวกันใส่บาตรในวันนั้น แต่อีกหลายคนก็ยังไม่ทราบว่าตักบาตรเทโวคืออะไร เป็นวันสำคัญอย่างไร และเราต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกันครับ ความหมายของการตักบาตรเทโว โดยพิธีตักบาตรเทโวโรหณะในปัจจุบันนั้นจะเริ่มตั้งแต่รุ่งอรุณ หลังออกพรรษา พระภิกษุสามเณรจะลงทำวัดในพระอุโบสถ พอพระอาทิตย์ขึ้นก็สมมติว่าพระลงมาจากบันไดสวรรค์ บางที่ก็จะมีดนตรีบรรเลงเพลงไทยเดิม เทวดาบรรเลง ขับกล่อมตามส่งพระพุทธเจ้า ยังมีพวกแฟนตาซีอีก แต่งตัวเป็นพวกยักษ์ เทวดา อินทร์ พรหม นางเทพธิดา นำหน้าขบวนพระภิกษุสามเณร ชาวบ้านก็จะใส่บาตรด้วยอาหารหวานอาหารคาว ข้าวต้มลูกโยน ข้าวต้มมัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพิธีนี้ การตักบาตรเทโว ซึ่งหมายถึงการเสด็จลงจากเทวโลกของพระพุทธเจ้า ตามตำนานกล่าวไว้ว่า เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงเทศนาโปรดประชาชนในแคว้นต่างๆของอินเดียตอนเหนือ ตั้งแต่เมืองราชคฤห์ เมืองพาราณสี เมืองสาวัตถี ตลอดถึงเมืองกบิลพัส ซึ่งเป็นปิตุภูมิของพระองค์ ทรงเทศนาโปรดพระประยุรญาติทั้งหลายทั่วหน้า แล้วทรงปรารถนาจะสนองทดแทนคุณพระมารดา ที่หลังประสูติพระองค์ได้เพียง7 วันก็สิ้นพระชนม์ และได้ไปเกิดเป็นนางสวรรค์อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต การที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่เพียงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เนื่องจากมีพระประสงค์จะให้พระพุทธมารดาได้บรรลุโลกุตตรธรรม อันเป็นธรรมขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้ ในพรรษาที่ 7 นับจากปีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ พระพุทธองค์ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาอยู่1 พรรษา ครั้นถึงวันปาวารณาออกพรรษา วันแรม1 ค่ำเดือน 11 พระพุทธองค์จึงเสด็จสู่โลกมนุษย์ทางบันไดแก้วมณี ทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสีสว่างไสวเรืองรองไปทั่วโลกธาตุ แล้วเกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นคือ ท่านเปิดโลกทั้งสามให้เห็นถึงกันในเวลาเดียวกัน คือ สวรรค์ มนุษย์ นรก เห็นกันทั้งหมด ทั้งเทวดา มนุษย์ สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย ต่างเห็นกันและกันด้วยตาเนื้อ เป็นอัศจรรย์ด้วยพุทธานุภาพ เมื่อเห็นความอัศจรรย์นั้น ต่างเกิดเป็นมหาปิติ จึงเรียกว่าวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าเป็นวันแรม1 ค่ำเดือน 11 เป็นวันที่คล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากเทวโลกลงมาสู่เมืองมนุษย์ บรรดาพุทธศาสนิกชนจึงนิยมตักบาตรกันเป็นพิเศษ เป็นประเพณีสำคัญสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ เรียกว่าตักบาตรเทโว พิธีที่ทำนั้น บางวัดก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานในบุษบก ซึ่งตั้งอยู่บนล้อเลื่อนหรือคานหาม มีบาตรขนาดใหญ่ใบหนึ่ง ตั้งไว้หน้าพระพุทธรูป มีคนลากล้อเลื่อนไปอย่างช้าๆ นำหน้าพระสงฆ์และสามเณร ซึ่งถือบาตรเดินเรียงไปตามลำดับ พุทธศาสนิกชนต่างก็นำข้าวของอาหารข้าวหวาน มาเรียงรายกันอยู่ในแถว ตามแนวทางที่รถบุษบกเคลื่อนผ่าน คอยตักบาตรด้วยอาหารที่นิยมตักในวันนั้น นอกจากจะเป็นข้าวสารอาหารข้าวหวานธรรมดาแล้ว ก็จะมีข้าวต้มลูกโยนด้วย ซึ่งบางท่านสันนิษฐานว่า เนื่องจากในครั้งสมัยพุทธกาลมีประชาชนต่างมารอเฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่สามารถใส่บาตรถึงตัวพระองค์ได้ จึงพากันอธิษฐานแล้วใส่บาตรแทน ซึ่งด้วยศรัทธาตั้งใจจริง ทำให้อาหารที่โยนมานั้นตกลงในบาตรของพระพุทธองค์ได้เหมาะพอดี นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารอีกชนิดหนึ่งที่กล่าวถึงในพุทธประวัติสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เสด็จกลับลงมายังโลกมนุษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย นั่นก็คือข้าวมัทุปายาต หรือข้าวที่กวนกับน้ำผึ้ง โดยข้าวทิพย์นี้จะประกอบพิธีกวนขึ้นในวันที่ 15 ค่ำเดือน 11 ก่อนวันออกพรรษา 1 วัน โดยจะต้องใช้เด็กหญิงที่ยังไม่มีประจำเดือน 4 คน นุ่งขาว ห่มขาว ทำหน้าที่กวนข้าวทิพย์ การกวนข้าวทิพย์นี้ตามตำนานความเชื่อกล่าวไว้ว่า นางสุชาดาคือผู้ริเริ่มการปรุงข้าวมัทุปายาตมาถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อมาเหล่าเทพบุตรเทพธิดา เทวดานางฟ้า มนุษย์ ภูตผีปีศาจ อสูรกาย ได้รวมตัวกันประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์เพื่อแจกจ่ายให้ได้นำไปถวายบาตรแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกัน จึงเป็นที่มาของการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน และวัดที่จะรวมกันจัดพิธีกวนข้าวทิพย์เพื่อใช้ในการตักบาตรในวันตักบาตรเทโวนั่นเอง ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้หรือเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับ